นี่นะครับ อันนี้เป็นรอยไหม้นะครับ เฟสระเบิดนี่นะครับ นี่นะครับ สินค้าได้ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ คือตอนที่โทรไปสอบถามลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่สามารถตอบเรื่องโอห์มลำโพงได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าลูกค้าเอาไปติดตั้งเองหรือว่ายังไงนะครับ คือการการรับประกันสินค้าเนี่ยครับ คือการติดตั้งนะครับ ควรที่จะอยู่กับให้ช่างนะครับ ที่มีความรู้นะครับ แต่บางทีลูกค้าติดตั้งกันเองไม่สามารถคำนวณเรื่องโอห์มได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ลูกค้าถามมาเนี่ย ลูกค้าถามว่าเอาไปขับพวกเสียงกลาง สิบห้า นิ้วอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้บอกจำนวนนะครับ อันนั้นเกินกำลังของ power amp นะครับ แต่เวลาโทรไปลูกค้าบอกว่าลูกค้าขับแค่ หก นิ้ว แปด นิ้วนะครับ อ่า ข้อสอบถามที่ถามมาค่อนข้างโต้แย้งกับกับคำสั่งซื้อนะครับ ครับผมนี่นะครับ ไม่นะครับ